อยู่กับโจ้ SuperBike กันอีกเช่นเคยนะครับ และโจ้ก็อยู่ภายในการของ Motor Expo 2024 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะครับ กับโมเดล Sport Bike นะครับไซส์กลางครับ ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ บอกเลยว่าหล่อจัดจ้านสปอร์ตสุดๆนะครับ กับ CBR600RR นะครับ หรือว่า CBR 600 RR 2025 นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์โมเดลนะครับของบูธ Honda นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้า CBR600RR ครับ 2025 คันนี้ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนใหม่ในหลาย ๆ จุดเช่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์ที่มีการปรับใช้ลวดลายใหม่ที่ทางค่ายได้ติดตั้งมาให้นะครับสำหรับเจ้า CBR 600 RR คันนี้นะครับ ก็ใช้ชุดสีในส่วนของสี Tricolor เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอื่น ๆ ก็คือ winglet เนาะติดตั้งมาให้ด้านหน้าเพิ่มสร้างแรงกดหรือว่า เพิ่มความ aerodynamic มากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงการออกแบบชิ้นส่วนนะครับ fairing ต่างๆ ดูมีความเว้านะครับ มีความลู่ลมนะครับ พร้อมกับการทดสอบในอุโมงค์ลมมาแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นก็คงเป็นในเรื่องของ การออกแบบด้านหลังนะถือว่าเขาเรียกว่าดีไซน์ท้ายตูดมดเนาะก็ให้feeling ของความเป็นโมเดล sport bike ไซส์กลางนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางค่ายยังติดตั้งตัวท่อไอเสียมาใหม่นะครับ ที่เป็นปลายออกท้ายนะครับ เป็นท่อใบเดียวนะครับ ออกท้าย ตรงส่วนเบาะท้ายนั่นเองนะถือว่า ยังคงให้กลิ่นอายของความเป็นรถสปอร์ตอย่างเต็มพิกัดนะและนอกเหนือจากในเรื่องของการดีไซน์แล้วเนี่ยตัวรถยังออกแบบในเรื่องของเทคโนโลยีติดตั้งใหม่มาให้นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวของระบบ IMU 6 แกนนะที่มีการอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนๆที่เป็น 5 แกนเนี่ยตอนนี้เพิ่มมาเป็น 6 แกนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าระบบ IMU 6 แกนก็ครอบคลุมการทำงานของระบบต่างๆของตัวรถมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบ traction control ABS นะครับระบบ wheelie control ระบบ power mode หรือแม้กระทั่งโหมดการขับขี่ต่างๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ โหมด Street โหมด Rain หรือว่า Power Mode เนาะและนอกจากนี้นะครับยังสามารถนะครับมีฟังก์ชันของ Tracking Lap นะครับหรือว่าเป็นตัว ขับขี่วัด lap ในสนามนั่นเองนะครับสำหรับสายสนามที่ต้องการนะครับ sport bike ไซส์กลางคันนี้นะครับนำไปขับขี่ใน track ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับมีจุดอื่น ๆ ที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโช้คอัพด้านหน้าที่เป็นตัวของ Upside Down จากโชวะนะครับด้านหลังก็เป็นโช้คเดี่ยว sub tank เช่นเดียวกันนะครับ คาลิเปอร์เป็นของโทกิโกะนะครับ4ลูกสูบด้านหน้าพร้อมจานดิสเบรกออกแบบอย่างสวยงาม คันนี้สวยงามแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็น full option ของ sport bike ไซส์กลางที่ซื้อมาแล้วแทบไม่ต้องแต่งเพิ่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นๆกันครับ คันนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของสมรรถนะอย่างเต็มพิกัดนะครับ ถ้าจะเทียบกับตัวของรุ่นอื่นๆนะครับ CBR600RR คันนี้ก็ถือว่าสายแรงนะครับ คันนี้แน่นอนนะรุ่นนี้เลยกับราคาที่ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับกับ biker ที่ต้องการนะครับ SuperBike ไซส์กลางไว้ใช้งานสักคันนะครับ ถ้าจะเน้นขับขี่ใน track จะเน้น performance เนี่ยผมว่ารุ่นนี้นะครับแน่นอนตอบโจทย์นะครับ พิกัด4สูบเรียงนะ600 ซีซีแรงนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมพิเศษที่ทาง Honda เนี่ยได้เชิญชวนนะครับ ไปขับขี่ที่สนามเซปังมาเลเซียด้วยกันนะครับ แล้วก็พร้อม challenge นะฮะที่มีกิจกรรมที่ทางค่ายเนี่ยก็ได้ทำ challenge หรือว่าเป็นกิจกรรมแข่งขันนั่นเองก็คือการทำเวลานะครับ ดีที่สุดในสนามเซปังประเทศมาเลเซียกับเจ้า CBR600RR คันนี้ว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ แต่โชคไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าผมติดงานนะผมก็เลยให้น้องชายไปก็คือแชมป์บางบอนนั่นเองนะครับ ไปพิสูจน์กันว่าน้องชายของผมนะครับจะขับขี่เจ้าคันนี้จะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับณที่สนามเซปังประเทศมาเลเซียนั่นเองครับ จะเป็นอย่างไร feeling การขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยจะรู้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องแชมป์มาเล่าให้ฟังที่มาเลเซียผมติดตามกันได้เลยครับ